จำแทบไม่ได้วันเฉลิมในวันนั้นล่าสุดโตเป็นหนุ่มแล้วหล่อมากเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งละครที่ใครหลายคนต่างชื่นชอบและให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับทองเนื้อเก้าโดยวันนี้เราจะพาชมภาพล่าสุดของวันเฉลิมที่รับบทโดยน้องแม็กณัฐพัฒน์กันค่ะเป็นอีกหนึ่งนักแสดงเด็กมากฝีมืออีกคนของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับน้องแม็กณัฐพัฒน์นิมจิรวัฒน์มีผลงานสร้างชื่อจากละครเรื่องทองเนื้อเก้าเมื่อปีพศสองห้าห้าหกโดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เก้า ตุลาคม สองห้าหกห้า น้องแม็กได้ไปร่วมงานแต่งของนักแสดงหนุ่มมาวินกับตู่ปิยวดีผู้จัดชื่อดังของช่องสามและได้ถ่ายภาพกับบ่าวสาวและภาพของตัวเองในบรรยากาศงานแต่งและแน่นอนว่าน้องแม็กในวัยที่โตเป็นหนุ่มหลังจากภาพถ่ายถูกปล่อยออกไปนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความหล่อกันมากมายไม่ว่าจะเป็นเป็นหนุ่มหล่อแล้วครับหล่อละมุนมากเลยลูกโตเป็นหนุ่มเร็วมากเลยหล่อด้วยนะครับและคอมเมนต์ชื่นชมความหล่ออีกมากมายผลงานก่อนที่น้องแม็กณัฐพัฒน์จะเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการคือโฆษณา ซี พี นม ดัชเลดี้ ซึ่งออกอากาศที่ประเทศเวียดนามโฆษณาคอนโดออกฉายที่ประเทศฮ่องกงโดยณัฐพัฒน์เริ่มเป็นที่รู้จักจากการรับบทเป็นวันเฉลิมรุ่นสองในละครเรื่องทองเนื้อเก้าเมื่อปี สองห้าห้าหก และโชกุนในละครเรื่องวัยแสบสาแหรกขาดรวมไปถึงประโยคติดหูแม็กก็คิดนะในโฆษณารถยนต์อีซูซุฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ